สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างเปิ้ลได้รับพัสดุนะครับพัสดุซึ่ง ภายในมันคือแผงโซล่าร์เซลล์ชนิดเสี้ยวนะครับชนิดชนิดเสี้ยว ทู in วัน นะครับช่างเปิ้ลก็เลยตั้งชื่อคลิปนี้ว่า โซล่าร์เซลล์แผงเสี้ยว ทู in วัน นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะดูครับผมกลับกล้องแป๊บนึงครับ โอเคเพื่อนๆเราแกะกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับผม อ่านะครับนี่คือแผงเสี้ยวนะครับสาเหตุที่ช่างเปิ้ลเล็กแผงเสี้ยวนะครับเพราะว่ามันมีขนาด เล็กมากนะครับแค่ฝ่ามือเดียวนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับนี่นี่นี่สูงขึ้นไปยาวขึ้นไปนะครับ อ่าเรียกแผงเสี้ยวเพราะว่ามันมีเสี้ยวเดียวนะครับแต่ถ้าเทียบกับแผง โซล่าพาแนลนะครับแผงโซล่าพาแนลนะครับซึ่งปกติแล้วจะมีขนาดประมาณนี้นะครับรูปแบบจะประมาณนี้นะครับ ครึ่งครึ่งเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้มันครึ่งของครึ่งครับเพื่อนๆครึ่งของครึ่งนะครับก็เลยต้องเป็นเสี้ยวใช่ไหมนะครับ โอเคเรามาดูกันอันนี้เป็นแผงสีดำนะครับ แผงสีดำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเลยมันเป็นแผงชนิดโมโนแน่นอนนะครับ อ่า โมโนนะครับเดี๋ยวเรามาวัดความกว้างนะครับความกว้างสักเท่าไหร่เอ่ย ชึบ ยี่สิบเซนครับยี่สิบเซนเนาะ โอเคไหมนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวจับตลับเมตรเลยนะครับ ชึบ สองเมตรครับ เห็นไหม สองเมตรสี่เซนนะครับ สองเมตรห้าเซนนะครับขอบอลูมิเนียมเนาะ ครับ โอเค อ่ะมาดูตรงนี้มี บาร์โค้ดด้วยนะนะครับบาร์โค้ดนะครับ สีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น busbar นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเส้นนะครับวิ่งมา ชื้อ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวมานี่อ่านี่นะครับยาวมาเลยนะครับ ยาวมาเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวนะครับเห็นไหม ขาดตรงนี้นะครับ ลงมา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 เนาะเป็นหนึ่งแผงนะครับ อ่ะพลิกด้านหนึ่ง ชื่อนี่ อ่า เฟรมอลูมิเนียมก็มาตรฐานนะครับ มี คิว อาร์ code เอ้ยไม่ใช่ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ อ่าต้องบอกก่อนนะครับแผงชุดนี้ไม่มี junction box นะครับไม่มี junction box นะครับดังนั้นนะครับ นี่ครับคือที่มาของคำว่า two in one นะครับ two in one นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับวัดไฟกันนะ โอเคนะครับเราหันแผงนะครับหันแผงนะครับ ตะแคงนะครับเพื่อรับแสงนะครับ ก็ไม่ถือว่ามีแดดนะครับ ก็เอาว่าเป็นพื้นที่โล่งแล้วกันนะครับพื้นที่โล่งนะครับ เพื่อจะวัดไฟ จาก busbar นะครับ busbar สี่เส้นนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเตรียมมิเตอร์ให้พร้อมนะครับ เตรียมมิเตอร์ให้พร้อมในโหมดในโหมด auto นะครับ อ่ะจิ้มไป ชึบ วัดไฟ วัด วัดไฟสองจุดนะครับเส้นซ้ายสุดกับขวาสุดนะครับ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ นั่นหมายถึงว่าไฟติดลบนะครับไฟติดลบแสดงว่า ขั้วแดงเนี่ยเป็น แทนด้วยดำนะครับอ่ะเราสลับขั้วนะครับใช้สีดำนะครับ ใช้สีดำวัดฟึบ มันจะต้องได้บวกยี่สิบห้าเนาะ โอเคไหม สลับกันแล้วนะครับ สลับกันแล้วนะ แดงดำนะแดงดำนะ แดงบนดำล่างนะครับ ได้ไฟ ได้ไฟ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกขั้วลบเนาะ บวกนะครับ นี่ ลบ นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบอ้าวแล้วตรงนี้ล่ะครับ จะลบหรือบวกดังนั้นนะครับลบก็ต้องเป็นคู่นี้ใช่ไหมคู่นี้ต้องเป็นบวกนะครับ บวกคู่นี้คู่เส้นนี้ต้องเป็นลบนะครับจริงไหมครับจริงไหมครับ เดี๋ยวเราใช้มิเตอร์มาเช็คนะครับมิเตอร์ อึ๊บนี่ถ้าตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตรงนี้เป็นบวก เส้นที่สองก็ต้องเป็นลบนะครับ เดี๋ยวจิ้ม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  เห็นไหมเห็นไหม ข้างบนเป็นบวกตรงกลางก็ต้องเป็นลบครับ สี่โวลต์ เห็นไหมถูกขั้วไหมนะครับ อ่าขั้วสามขั้วสี่นะครับ สี่โวลต์นะครับ อ่าแล้วมันเป็นยี่สิบสี่ได้ไงวะ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ เหมือนมันจะลำบากลำบากยังไงก็ไม่รู้นะครับ ช่างเปิ้ลขอจัดท่าใหม่นะครับ จัดท่าโดยเอาแผงนะครับ แผงเนี่ยหันรับแสงเนาะแสงจะประมาณไหนก็ช่างหัวมันนะครับ แล้วก็วัดไฟนะครับ วัดไฟที่ขั้วนะครับ สี่ขั้วเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อกี้นะครับ นี่ อ่ะขั้ว ขั้ว นี่ครับ เมื่อ เมื่อสักครู่เราได้ขั้วแล้วใช่ไหม ขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกอ่าขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เมื่อสักครู่เราได้ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ดังนั้นนะครับ ไอ้นี่นะโชว์ออโต้นะ ครับ วัดไฟบวกนะครับ อ่ะช่างมัน เดี๋ยวค่อยจับขึ้นมาดูนะครับวัดไฟบวกนะครับช่างเปิ้ลจะดูด้วยนะครับ ว่ามัน two in one หรือเปล่านะครับ บวก ได้ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ขั้วที่สองได้ สี่จุดหก ขั้วที่สามกับที่สี่ได้ สี่จุดหก นะครับ ขั้วที่หนึ่งกับขั้วที่สามนะครับ ได้ยี่สิบสามนะครับ ขั้วที่สองกับขั้วที่ สี่ได้ยี่สิบสามนะครับ อ่าเราจะเป็น two in one ได้ไงวะ นะครับ สิบแปดจุดห้า เฮ้ย นี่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  นี่ขั้วกลางนะครับ โอเคเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ขั้ว อันนี้คือ ขั้วบวกกับลบนะครับเห็นไหมครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ ขั้วหนึ่งกับขั้วสี่นะครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับเหลือขั้วสองกับขั้วสามนะครับ ขั้วสองกับสามนะครับวัดได้ สิบแปด จุดหก โวลต์นั่นดังนั้นนะครับ ไอ้นี่ก็ต้องเป็น บวกกับบวกอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ บวกกับบวกอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ เขียนก่อนนะครับ นี่ลบกับลบอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวลองมาให้ดูนะครับ นี่นะครับเห็นเงาไหมครับเห็นเงาไหมครับ เห็นเงาไหมครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งนะครับคือคู่นี้ครับ นี่สิบสองโวลต์นะครับระบบสิบสองโวลต์นะครับ มันจะวัดไฟได้สิบแปดเนาะก็ต้องเป็นสิบสองนะครับ สิบสองเห็นไหม อันนี้คู่นี้นะครับสิบสองชุดแรกนะครับ อันนี้ชุดชุดที่สองเห็นไหม อันนี้มันต่อขนานกันอยู่นะครับนี่บวกกับบวกลบกับลบขนานกันอยู่นะครับใบสติกเกอร์สเปคไม่มีเนาะสเปคไม่มีนะครับสเปคไม่มีนะครับ ทางร้านนะครับผู้ขาย บอกว่าแผงหนึ่งร้อยห้าวัตต์นะครับหนึ่งร้อยห้าวัตต์ อืม ดูสติกเกอร์สิ ถ้าตีโค้ดจากสติกเกอร์นะครับ จากบาร์โค้ดนะครับ พี วี พี น่าจะเป็นโพลีนะครับ สองพันสิบเก้า อืมไม่ได้บอกอะไรนะครับ เขาบอกว่าคนขายนะครับ เขาบอกว่าเป็น ชนิดโพลีนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าวัตต์นะครับ แสดงว่าอ๋ออ๋ออ๋อเห็นเห็นอยู่ไม่ดำจริงนะครับไม่ดำสนิทนะครับ อืม โอเคนี่ครับ พี วี พี โพลีแน่นอนครับ ถ้า พี วี เอ็ม น่าจะเป็นโมโนนะครับ
คำว่า ทู in วัน คือเพื่อนๆสามารถใช้ สิบสองโวลต์ก็ได้ใช้
โอเคครับ
ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับผม
แผงเสี้ยวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากได้สี่สิบแปดก็ต่อสองแผงเลยนะครับกระแสออกประมาณสองแอมป์นะครับ เอ่อ พ่อค้าเนี่ยเขาวัดกระแสให้ดูโดยการช็อตสายนะครับ โอเคโอเคนะครับ ไม่เป็นไร โอเคคลิปนี้นะครับก็คง มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่วยกด ติดตามกดกระดิ่งให้ช่างเปิ้ลด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ